ไม้แขวนเสื้อมีประโยชน์มากกว่าเอาไว้ตากเสื้อผ้าอีกนะคะ วันนี้มาดูกันว่าพี่อ้อมจะนำไม้แขวนเสื้อไปประดิษฐ์อะไรค่ะ ตามมาดูกันเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะนำไม้แขวนเสื้อมาประดิษฐ์เป็นที่แขวนชามกะละมังแบบนี้ค่ะ วิธีการทำง่ายมากเลย ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะวางไม้แขวนเสื้อไว้แนวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะจับทั้งสองข้างค่ะ บีบเข้าด้วยกันนะคะ แล้วดันเข้ามาแบบนี้ค่ะ ดันเข้ามาหากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะบีบไว้แบบนี้เลย ส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะ เราจะดันเข้ามาด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะบีบเข้าไปด้วยกันแบบนี้นะคะ ยกให้อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการพับขึ้นนะคะ โดยความยาวจากตัวนี้ขึ้นมานะคะ ประมาณห้าเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ จากขอบตรงนี้นะคะ ยาวขึ้นมาประมาณห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็ทำการรวบไว้ด้วยกันแบบนี้ค่ะ แล้วพับขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากมุมนี้ให้ตั้งฉากแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการพับลงมาอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่นะคะ ส่วนมุมนี้นะคะ เราก็จะทำให้เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ ให้โค้งๆแบบนี้เลย ให้มีลักษณะคล้ายๆกับตะขอแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนปลายตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการพับเข้ามาอีกหนึ่งรอบค่ะ พับเข้ามาด้านในนะคะ นี่เลยค่ะ ซึ่งเสร็จออกมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการพับขึ้นมาให้ตั้งฉากค่ะ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แขวนชามกะละมังแบบง่ายๆจากไม้แขวนเสื้อค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เราก็จะเกี่ยวกับตะปูหรือว่าตะขอนะคะ แล้วเราก็จะนำชามหรือว่ากะละมังของเราค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วโค้งมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเกาะกับด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับขอบของชามหรือว่ากะละมังพอดีค่ะ นี่นะคะ วิธีการใช้งานง่ายมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแขวนที่ผนังกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เกาะไปแบบนี้เลยที่ผนังของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำชามค่ะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นวิธีการทำที่เก็บชามกะละมังจากไม้แขวนเสื้อแบบง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ และก็เหมือนเดิมเลยนะคะ คุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรนะคะ หรือว่าต้องการให้พี่อ้อมประดิษฐ์อะไรขึ้นมานั้น คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ พี่อ้อมยินดีจะตอบทุกคำถามเลยนะคะ มาดูกันว่าวิดีโอหน้าพี่อ้อมจะประดิษฐ์อะไรขึ้นมานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ